ว่าอาชีพไหนเราทำได้ อาชีพใดเฮาเฮ็ดได้ อาชีพใดเฮาเฮ็ดบ่ได้ก็อย่าไปเฮ็ด อย่าไปฝืนนะ เคยบอกแล้ว เคยบอกประจำแล้วว่า อีหยังที่มันสมควรเฮ็ดก็เฮ็ด <laughs> อันใดบ่ควรเฮ็ดก็อย่าเฮ็ด สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลกนะครับ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเช้านะครับ ช่วงเช้าของวันหยุดนะครับ วันนี้มาเปิดประเด็นเกี่ยวกับหนุ่มลาวนะครับ นี่ผมเตือนแล้วนะครับ เตือนแล้ว ผมเตือนแล้วนะ ผมเตือนคุณแล้ว มีหนุ่มลาวนะครับ ได้ไปทำอาชีพนะครับ อาชีพหนึ่งแล้วโดนเจ้าหน้าที่จับนะครับ มาถูกต้องนะครับ ข้ามมาจากฝั่งลาวนะ มีบัตรมีอะไรเรียบร้อยนะครับ เข้าถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดเลยนะครับ แต่ไปทำอะไรครับ ไปทำอาชีพที่ไม่ถูกต้องนะครับ โดนจับนะครับ ส่วนจับแล้วจะโดนปรับโดนเนรเทศไหมหรืออย่างไรนี่ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เราไม่รู้เรื่องกฎหมายนะ ผู้รู้ก็คงให้เข้ามาให้ความรู้ก็แล้วกันนะครับ FC ท่านใดนะครับ ที่มีข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับการโดนจับกุมนะครับ ในส่วนของการทำอาชีพที่ต้องห้ามนะครับ สำหรับคนลาวที่มาทำอาชีพในประเทศไทยนะครับ ก็ต้องไปถามถึงเจ้าหน้าที่ก็แล้วกันนะครับ ส่วนผมเองไม่มีข้อมูลนะ ท่านใดมีข้อมูลก็เข้ามาตอบได้นะครับ เป็นหนุ่มลาวนะครับ ส่วนอายุอานามเราไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ ก็เป็นคนกำลังสร้างตัวนะครับ ก็จะมีรูปอยู่นะครับ มีรูปอยู่ จะเอารูปให้ FC ได้ดูเนาะนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ได้จับกุมแล้วนะครับ อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ นี่นะครับ โดนจับแล้วนะครับ มีเสื้อวินอย่างดี มีมอเตอร์ไซค์นะครับ ทราบว่าตัวเขาเองเขาก็คงน่าจะรู้อยู่เกี่ยวกับกฎหมายของไทย แต่ว่ารู้เท่าไม่ถึงการณ์นะครับ ก็โดนเจ้าหน้าที่จับกุม ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปจับก็คือเขาก็ขับรถวินมอเตอร์ไซค์นะครับ ทราบทีหลังว่า ได้ไปเช่านะครับไปเช่ารถนะทั้งเช่ารถเช่าวินเช่า เสื้อวินด้วยนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็วางแผนในการจับกุมนะครับ ก็เสียเวลานะท่านนะเสียเวลาผมไม่ทราบว่าถ้าโดนจับแล้วส่งกลับประเทศแล้วน้องก็ต้องกลับมาใหม่ เข้ามาให้ถูกต้องเหมือนเดิมแล้วก็ต้องมาทำอาชีพที่ ให้มันถูกต้องนะครับ บางทีไม่รู้ก็ นะ ความไม่รู้นี่แหละมันทำให้เกิดการเสียเวลาในการมาทำมาหากินนะครับ กว่าจะข้ามมาประเทศไทยได้ไม่ใช่ง่ายๆครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพื่อจะเดินเอกสารอะไรทุกสิ่งทุกอย่างข้ามมาแล้วมันต้องข้ามมาในระยะที่เขากำหนดนะพอเขากำหนดแล้ว ต้องมาทำตัวทำตนให้ดีนะครับ แล้วถ้าโดนจับมันก็โอ้แย่เลยนะครับดังนั้นคลิปนี้มาฝากเตือนกับ พ่อแม่พี่น้องที่ข้ามมาจากสปป.ลาวมาทำงานที่ประเทศไทย ให้รู้นะครับให้รู้ชัดว่า อาชีพไหนเราทำได้ อาชีพใดเฮาเฮ็ดได้ อาชีพใดเฮาเฮ็ดบ่ได้ก็อย่าไปเฮ็ดอย่าไปฝืนนะ เคยบอกแล้วเคยบอกประจำแล้วว่า อีหยังที่มันสมควรเฮ็ดก็เฮ็ดอันใดบ่ควรเฮ็ดก็อย่าเฮ็ด ข้ามมาจากประเทศ นะเอาสองภาษาเลย ถ้าข้ามมาจากฝั่งนู้นนะ พอได้งานทำแล้วอย่าทำตัวเด่น อย่าทำตัวเด่นมันจะเป็นภัยนะมันคนขี้อิจฉามันก็เยอะนะโลกใบนี้นะครับไม่มันมีทั้งคนดีและคนไม่ดี นะทำอะไรก็ได้ทำงานนะครับที่มันสุจริตที่เขาอนุญาตให้ทำ เสร็จแล้วเก็บเงินเก็บทอง อดใจไว้อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปใจร้อนไปเที่ยวไปอะไรแล้วไปทำตัวเด่น ไม่ดีครับไม่ดีนะครับพอโดนจับแล้วมันเสียเลยนะครับเสียทั้ง เงินเสียทั้งเวลา เสียทั้งความรู้สึกนะครับเหมือนกับ รายนี้นะครับก็โดนจับไปนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้นิดนึงนะครับในช่วงท้ายคลิปก็แล้วกันเนาะ ที่โดนจับไปก็ถือว่าเป็นบทเรียนสอนใจนะครับอาชีพไหนเขาให้ทำก็ ทำอาชีพไหนเขาไม่ให้ทำก็อย่าทำนะครับ เป็น ประมาณว่า อาชีพที่ ทำได้ นะครับ อันไหนทำไม่ได้ คร่าวๆนะครับ มันจะมีอยู่ถ้าจะรวมแล้วนะครับ อาชีพที่งานที่ทำได้ มันจะมี27งานเนาะ ทำได้แต่มีเงื่อนไขมี13งาน นะครับ อาชีพที่ส่วนมากที่เขานิยมกันก็ นะถ้าประเทศลาวมาทำงานที่นี่ก็มี งาน ที่ทำได้นะแต่มีเงื่อนไขก็คือต้องมีนายจ้าง มีผู้รับรองนะครับ มันมีงานที่ทำได้ก็คือ วิชาเกี่ยวกับบัญชี วิศวกรรมวิชาสถาปัตย์แต่มีเงื่อนไขนะครับ แรงงานนะ ต้องทำตามข้อตกลงระหว่างประเทศนะครับหรือ พันธกรณีที่ประเทศไทยมีความผูกพัน นะครับภายใต้บทบัญญัติของกฎหมายซึ่งต้องเป็น แรงงานข้ามชาติของประเทศที่มีข้อตกลงกับประเทศไทยเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประเทศลาว นะเอานี้ผมเอา เจาะจงเฉพาะประเทศลาวใกล้ๆบ้านพี่เมืองน้องนะครับ ก็จะมีงาน บัญชีงานกสิกรรมนะครับ งานกสิกรรม งานช่างก่ออิฐฉาบอิฐช่างไม้ช่างก่อสร้างอาคาร นี่ครับที่พี่น้องมาทำงานแล้วตึกถล่มนี่ไม่รู้ว่ามีพี่น้องชาวลาวหรือเปล่า อันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะเป็นอาชีพที่ ถ้าเลือกได้ก็คงไม่ทำนะเพราะว่ามันต้องใช้แรงงานนะครับอันนี้ก็เห็นใจนะครับ งานทำที่นอนงาน ทำมีดงานทำรองเท้างานทำหมวกงานประดิษฐ์เครื่องแต่งกาย งานปั้นเครื่องปั้นดินเผาแต่มีเงื่อนไขนะครับเฉพาะงานที่มีนายจ้างนะครับ งานกรรมกรและงานขายของหน้าร้านอันนี้นิยมมากมายเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จังหวัด ในประเทศไทยตามแนวตะเข็บนะครับก็จะมีนี่ครับ ทำงานกรรมกรงาน ขายของหน้าร้านงานในห้องอาหารนะครับเป็นเด็กเสิร์ฟประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ต้องมีเป็นเงื่อนไขเหมือนกันนะครับต้องมีนายจ้างรับรอง และได้รับอนุญาตให้เข้านะครับ เข้ามาในราชอาณาจักรก็คือ พี่น้องที่เข้ามาทำงานที่ประเทศไทยก็ต้องทำให้ถูกกฎระเบียบคือมีใบ อนุญาตเข้านะครับเสร็จแล้วก็ไปที่ สำนักงาน ที่เขาทำเกี่ยวกับบัตรแรงงานคนต่างด้าวประมาณนี้นะครับเขาก็จะมีการแนะนำบอกว่า สมมุติว่าคุณมาทำงานที่ร้าน เอาร้าน อาหารหนึ่งนะครับ เป็นร้านอาหารสมมติว่าชื่อว่าร้านยอ กุ้งเผาอย่างนี้เนาะ นายจ้างก็จะแนะนำว่านี่ พอเราไปสมัครงานใช่ไหมนายจ้างก็จะแนะนำว่า ให้ไปทำบัตรที่นู่นที่นี่บางทีนายจ้างที่เขาอำนวยความสะดวกเขาก็จะให้เรา มาถ่ายรูปที่ร้านแนะนำมาถ่ายรูปที่ร้าน กี่นิ้วกี่นิ้วประมาณนี้นะครับรายละเอียดของผมก็คือ ที่เขามาถ่ายก็คือพื้นขาวนะฮะ รูปประมาณ2นิ้ว เสร็จแล้วก็เอาไปให้นายจ้างนายจ้างก็จะกรอกข้อมูลในหนังสือที่ราชการออกให้เสร็จแล้วก็ไปยื่นนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อรับรองว่าคนนี้มาทำงานที่ร้านยอกุ้งเผาในตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้เงินเดือนอะไรนี่ก็ว่ากันไปนะครับอันนี้นะครับ ก็เป็นการรับรองนะครับ ส่วนอาชีพที่สงวนสำหรับคน ไทยห้ามคนต่างชาติทำนั้น นั่นแหละ <laughs> เมื่อกี้เนี่ยที่ว่าผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปนะครับก็คือการขับรถวินมอเตอร์ไซค์นี้ทำไม่ได้เลยนะครับ ทำไม่ได้เลยนะครับอันนี้ห้ามนะครับห้าม อาชีพที่ต้องห้ามมีอยู่27งานนะครับ นะครับฟังดีๆนะครับ ฟังดีๆเด้อพี่น้องเด้อ บางท่านก็สามารถ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตได้นะครับอาชีพต้องห้ามของคนต่างด้าวมันก็จะขึ้นพรึดขึ้นมานะครับ หนึ่งงานแกะสลักไม้แกะสลักไม้นะครับไม่ได้งานขับขี่ยานยนต์นะยกเว้นงานขับรถยนต์ นะครับงานขายทอดตลาดงานเจียระไนเพชรพลอย งานตัดผมเสริมสวยนะครับ งานทอผ้าด้วยมืองานทอเสื่อนะครับ งานทำกระดาษสา งานทำเครื่องเขียนงานทำเครื่องดนตรีไทยงานทำเครื่องถม งานทำเครื่องทองเครื่องเงินนะครับ งานทำเครื่องลงพิมพ์นะครับงานทำตุ๊กตา งานทำบาตรงานทำผ้าไทยงานทำพระพุทธรูป ทำร่มกระดาษ งานในหน้าหรือตัวแทนงานนวดไทยงาน มวลบุหรี่งานมัคคุเทศก์งานเล่ขายสินค้างาน เรียงอักษรนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกท่านผมก็แคปมาได้ประมาณนี้ เอาง่ายๆ นะครับเอาง่ายๆงานไหน ที่เราสามารถทำได้เราก็ถามเพื่อนๆที่เคยมาทำงานที่ประเทศไทยว่าอันไหนทำได้ คงมีอาชีพในใจอยู่แล้วว่าอันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้นะทุกท่านเพราะว่า คนที่จะข้ามมาเขาก็ต้องมี ญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงอยู่แล้วอันไหนที่เขาพอแนะนำได้เราก็ต้องถามเพื่อนๆนะเราถามครับแล้วโลกทุกวันนี้มันเป็นโลก ดิจิตอลนะครับ <laughs> โลกมันกว้างมันขวางแล้วนะครับดังนั้นเรามีพี่น้องมีเพื่อนก็ถามเพื่อนนะเอ้ย เอาสิมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนะเฮาไปขับ รถแท็กซี่ได้บ่ เฮาสิไปขับวินมอเตอร์ไซค์ได้บ่ เขาก็จะตอบเราว่าได้ไม่ได้นะ หรือเราเซิร์ชเข้าไปในอินเทอร์เน็ตบอกว่า อินเทอร์เน็ตก็คือเข้ากูนะครับ เข้าพี่กูก็ได้เข้ายูก็ได้เข้าไป อาชีพ ต้องห้ามคนต่างด้าว แล้วก็อาชีพคนต่างด้าวที่ทำได้มันก็จะขึ้นมานะครับ ให้ความรู้เรานะครับ แต่ที่ผมเห็นแล้วง่ายๆ เอาง่ายๆบ่อยากยุ่งยากบ่อยากเป็นเรื่องบ่อยากเป็นหยังไผกับไผเอาเท่าที่ได้ เอาแค่พอเพียง หนึ่งละเสิร์ฟอาหารนี่ได้แน่นอนเสิร์ฟอาหารร้านค้านะครับ เพราะว่าเขามีนายจ้างนะครับ ตอนนี้ก็เป็นที่นิยม เด็กหน้าร้านกับร้านขายของเนาะท่านเขาก็ทำงานเป็นเวลาเด้เช้าประมาณสัก 7-8 โมงเปิดหน้าร้านเสร็จก็ขายของ นะ 4-5 โมงเย็นเลิกก็กลับบ้านเนี่ยนะครับ อยู่ในร้านเจอผู้คนมากมายได้พูด ได้จากับ คนที่มาจับจ่ายซื้อของมันก็ไม่เหงานะครับ ถ้างานบ้านก็คือทำงานบ้านในครัวทำความสะอาดนะ นี่คืออาชีพที่ง่ายๆทำได้สู้ครับสู้ทุกท่านนะ ถึงแม้อาชีพที่มันจะแลกด้วยเหงื่อด้วยแรงกายของพ่อแม่พี่น้องนะครับ แต่ถ้ามันเป็นอาชีพสุจริต ค่อยเก็บหอมรอมริบนะครับ ประหยัดมัธยัสถ์ใช้จ่ายแบบว่า ไม่ฟุ่มเฟือย พี่น้องก็จะมีเงิน เก็บนะครับ ไปส่งเสียทางพ่อแม่พี่น้องที่รอเราอยู่ นะครับ ที่บ้านเกิดนะครับ อย่าลืมครับ สงกรานต์นี้นะครับ สงกรานต์นี้อย่าลืมนะครับ มันเป็นวัน รวมญาตินะปีใหม่ไทยนะอย่าลืมกลับไปบ้านเกิดนะไปไหว้พ่อไหว้แม่ พ่อแม่ พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายนะครับ ไปไหว้บรรพบุรุษนะครับ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ไปกลับบ้านไปพักผ่อนชาร์จแบตเตอรี่ตัวเองให้นะเต็มที่แล้วก็กลับมาสู้ต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ